นี่คือเหรียญห้าสิบสตางค์ ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ที่ป.ปลาจะมาประกาศรับซื้อ ในราคาเหรียญละ ห้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท สวัสดีครับแฟนๆรายการของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยฮะในช่องนำเสนอแล้วก็ยังเป็นช่องที่ รับซื้อเหรียญเข้าเพื่อ จำหน่ายขายออกฮะ ท่านผู้ชมฮะที่เห็นอยู่นี้คือเหรียญ ห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม โอเคฮะ คือ เหรียญชุดสตางค์ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนะท่านผู้ชม เป็นเหรียญที่ผลิตออกมาครั้งแรกรุ่นแรกของ พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าของเราฮะเป็นปีแรกรุ่นแรกท่านผู้ชมก็คือปีพศสองพัน สี่ร้อยเก้าสิบสามแต่ใช่ว่าจะมีเฉพาะเหรียญห้าสิบสตางค์นะท่านผู้ชมอันนี้เราพูดถึงเหรียญชุดสตางค์ท่านผู้ชม ก็คือเหรียญชุดสตางค์ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนั้นก็ประกอบไปด้วยเหรียญห้าสตางค์ สิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์แล้วก็มาเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ คือเหรียญชุดสตางค์ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนะท่านผู้ชม ผลิตออกมาเป็นจำนวนมากครับ ก็คือชนิดหนึ่งน่าอยู่ประมาณสิบห้าล้านเหรียญเลยนะฮะสิบห้าล้านเหรียญ เราจะสังเกตดูว่าณปัจจุบันวันนี้ ก็ยังมี ให้เห็นให้พบให้เจอกันค่อนข้างจะมากฮะถึงแม้ว่าจะยกเลิก ใช้จ่ายในระบบไปแล้วนะท่านผู้ชมแต่ก็ยังคงเห็นพบเจอกันได้มากฮะไม่ว่าจะเป็นห้าสตางค์สิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์แล้วก็ห้าสิบสตางค์นะฮะ ก็คือ เหรียญชุดสตางค์เนี่ย ทั้งสี่ชนิดท่านผู้ชม จำนวนการผลิตประมาณสิบห้าล้านเหรียญนะแต่ละชนิดเนี่ย ก็คือไม่ได้มีราคาอะไรเลยนะฮะ ถึงแม้ว่าผลิตจะผลิตออกมานานแล้วก็ตาม ราคาที่เล่นหากันซื้อขายตาม ตามกลุ่มตามอะไรประมาณนั้นหรือว่าตามอะไร ที่ซื้อขายกันนะฮะ ก็ไม่น่าจะเกินเหรียญละสามบาทสี่บาทเท่านั้นเองฮะหลายคนได้ฟังราคาก็คงจะตกใจนะฮะก็คงจะตกใจแต่ถ้าบางเพจ ใหญ่ๆดังๆเนี่ยเขาก็จะ ขายกันเหรียญหนึ่งก็หลายสิบเหมือนกันท่านผู้ชมสิบกว่าบาทเอ่ยยี่สิบบาทเอ่ยขึ้นอยู่กับการตั้งราคาซื้อขายนะฮะถ้าจัดเป็นชุดเนี่ยป.ปลาเห็นก็จะเป็นชุดหนึ่งก็เป็นร้อยร้อยกว่าก็มี ไม่ถึงก็มีอะไรประมาณนั้นแต่มีอยู่เหรียญหนึ่งฮะท่านผู้ชมที่ป.ปลาจะมาประกาศรับซื้อในราคาเหรียญละ ห้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท หากไม่ผ่านการใช้ฮะ ท่านผู้ชมฮะ ก็คือมีอยู่ ชนิดหนึ่งที่ มีนักสะสมเนี่ยค้นพบมาบอกว่าผลิตออกมาถึง สองบล็อกฮะ ก็คือมีบล็อกตัวหนังสือบาง เลขห้ากับเลขศูนย์ห่างกันซึ่งเป็นบล็อกที่หาพบเจอได้ง่ายฮะ แล้วก็มีอีกบล็อกหนึ่งก็คือเป็นบล็อกตัวหนังสือหนาแล้วก็ตัวเลขหนาเลขห้ากับเลขศูนย์ชิดกัน เดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมๆกันนะว่า เหรียญ บล็อกไหนที่ปอปาประกาศรับซื้อกันในคลิปนี้ว่าราคาเริ่มต้นที่ ห้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ท่านผู้ชมฮะนี่คือ เหรียญห้าสิบสตางค์ที่ ปอปามีอยู่นะฮะปอปามีอยู่ก็คือเอาง่ายๆว่าเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ในรูปแบบตัวหนังสือบางที่หาพบเจอกันได้ง่ายฮะหาพบเจอกันได้ง่าย ราคาก็อยู่ที่ประมาณสามบาทสี่บาทอ่าขึ้นอยู่กับอ่าผู้ซื้อและผู้ขายตกลงกันเองนะฮะอะไรประมาณนั้น นี่คือรูปแบบของตัวหนังสือบาง ภาพอาจจะไม่คมชัดสักเท่าไหร่นะท่านผู้ชม โอเคนะฮะ ภาพอาจจะไม่คมชัดสักเท่าไหร่ แล้วก็เป็น เลขห้ากับเลขศูนย์เนี่ย ห่างกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวปอปาจะขอขึ้นภาพ เลอาทั้งสองบล็อกให้แฟนๆรายการได้ชมกันเลยดีกว่านะฮะเพราะกล้องจะไม่โฟกัสนะฮะเดี๋ยวไปดูว่าบล็อกไหนที่ปอปาประกาศรับซื้อกันตั้งแต่ราคาผ่านใช้ห้าร้อยจนไปถึงราคา ยู เอ็น ซี หนึ่งพันห้าร้อย บาทท่านผู้ชมฮะปอปาขอขึ้นภาพเลยนะฮะ นี่คือเหรียญห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ฝั่งซ้ายมือท่านผู้ชมนั้นเป็น รูปแบบตัวหนังสือบางฮะ เลขห้ากับเลขศูนย์ห่างกันแล้วทางฝั่งขวามือนั้นเป็นรูปแบบตัวหนังสือหนาแล้วก็เลขห้ากับเลขศูนย์ชิดกัน ท่านผู้ชมฮะ รูปแบบตัวหนังสือบางฝั่งซ้ายมือท่านผู้ชมนั้น ผลิตออกมา พบหาพบเจอกันได้ง่ายฮะฉะนั้น ไม่มีราคานะสำหรับตัวหนังสือบางแล้วก็เลขห้ากับเลขศูนย์ห่างกัน หาพบเจอได้ง่ายนะฮะฉะนั้นไม่มีราคาในการซื้อการขายราคาไม่เกินสามบาทสี่บาทฮะแต่คราวนี้ท่านผู้ชมลอง ลองอ่าไปมองเหรียญฝั่งขวามือท่านผู้ชมฮะ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าตัวหนังสือเนี่ยจะมีขนาดหนาแล้วก็ใหญ่กว่า ฝั่งซ้ายมือนะฮะ นี่แหละท่านผู้ชมที่เขาเรียกว่า บล็อกตัวหนังสือหนาฮะ ยังไม่พอท่านผู้ชมท่านผู้ชมลองสังเกตดูที่เลขห้ากับเลขศูนย์นะฮะ ทางฝั่งซ้ายมือแบบตัวหนังสือบางเนี่ยเลขห้ากับเลขศูนย์จะห่างกัน แล้วลองหันไปมองฝั่งขวามือฮะเหรียญทางฝั่งขวามือนั้นตัวหนังสือจะหนา ก็เลยทำให้ตัวหนังสือเนี่ย ชิดกัน นี่คือรูปแบบของตัวหนังสือหนาท่านผู้ชม รูปแบบตัวหนังสือหนานั้นเป็นบล็อกที่ วงการนักสะสมเนี่ย บอกว่าหาพบเจอได้ยากค่อนข้างจะยากมากด้วยซ้ำท่านผู้ชมฉะนั้น จึงทำให้ เหรียญห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามในรูปแบบตัวหนังสือหนาเนี่ย เลยมีราคาในวงการนักสะสมมีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญกันหลายเท่าตัวเลยทีเดียว อย่างช่องประปาก็ ประกาศรับซื้อ ผ่านใช้เริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทนะท่านผู้ชมเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทหากเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านใช้เนี่ย ปอปาซื้อถึงเหรียญละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทกันเลยทีเดียวนะฮะแต่ต้องไม่ผ่านใช้จริงๆนะท่านผู้ชมต้องไม่ผ่านใช้จริงๆนะฮะ ก็ลองสังเกตดูนะฮะใครนะใครที่มีเหรียญ ห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาเป็นรุ่นแรกครั้งแรกของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าของเราฮะ จนถึงปัจจุบันวันนี้ก็หลายสิบปีพอสมควรนะท่านผู้ชมหลายสิบปีเลยฮะฉะนั้นใครมีก็ลองสังเกตดูนะฮะลอง ลองไปศึกษาดู แล้วก็ไปลองสังเกตดูว่าเหรียญที่ท่านผู้ชมมีนะฮะ ห้าสิบ ห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนั้นเป็นรูปแบบ ฝั่งซ้ายมือ ตัวหนังสือบาง เลขห้ากับเลขศูนย์ห่างกันหรือเป็นห้าสิบสตางค์ฝั่งขวามือรูปแบบตัวหนังสือหนา เลขห้ากับเลขศูนย์ชิดกันจำให้ขึ้นใจนะท่านท่านผู้ชมศึกษาไว้นะฮะใครที่ดูไม่ขึ้นมาไม่ยังไม่เข้าใจเนี่ยให้รีกลับไปดูอีกหลายๆรอบเลยนะฮะเพื่อจะได้รู้ว่า แบบตัวหนังสือบาง เลขห้ากับเลขศูนย์ห่างกันหรือตัวหนังสือหนาเลขห้ากับเลขศูนย์ชิดกัน ลองไปศึกษาดูนะฮะย้อนดูคลิปทางช่องของปะปาที่ ที่ทำออกมาในคลิปนี้นะฮะ ก็คืออีกรอบท่านผู้ชมก็คือห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามรูปแบบตัวหนังสือบางฝั่งซ้ายมือเลขห้ากับเลขศูนย์ห่างกัน ไม่มีราคานะฮะเหรียญหนึ่งก็ไม่เกินสามบาทสี่บาทห้าบาทเท่านั้นเอง แต่ ฝั่งขวามือฮะเป็นห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม รูปแบบตัว หนังสือหนาเลขห้ากับเลขศูนย์ชิดกันใครมีรูปแบบตัวหนังสือหนานะฮะ ปอปาประกาศรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ ห้าร้อยบาท จนไปถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทใครมีนะฮะก็สามารถ ติดต่อเข้ามาทางไลน์นะฮะเราขึ้นไลน์ไว้ทางหน้าจอทั้งสองทั้งสองรูปไลน์เลยนะฮะลองลองดูนะฮะ ใครที่มีนะมีเหรียญห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามก็ลองลองส่งรูปส่งส่งรูปเข้าไลน์ไป พูดคุยตกลงราคากันนะฮะเพราะเหรียญนี้ปอปาสำหรับเหรียญผ่านใช้นี่ก็เหรียญละห้าร้อยบาท จนไปถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็คือเหรียญ ยู เอ็น ซี ที่ไม่ผ่านใช้งานเลยนะฮะ ก็ลองส่งรูปไปทางไลน์ฮะไปตรวจสอบ เหรียญแล้วก็ไปประเมินราคากัน ปอปาก็จะพยายามเดินหน้าประกาศรับซื้อ เหรียญที่ยังไม่เคยรับซื้อมาก่อนนะฮะก็คือ น่าจะเป็นเหรียญที่เริ่มหายากนะท่านผู้ชมแต่ราคาก็สูงเนาะก็ปอปาก็เคยประกาศไว้ทำคลิปไว้ว่า จะประกาศรับซื้อเหรียญที่หาพบเจอได้ยากที่มีความนิยมค่อนข้างสูงนะ ดูนะท่านผู้ชมใครที่มีเหรียญห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามก็ลองไปตรวจดูลองไปศึกษาดูใครที่ไม่เข้าใจก็เข้าไปดูคลิป ที่ปะปาทำออกมาในคลิปนี้นะฮะ ท่านผู้ชมฮะอย่าลืมกดติดตามช่องของปะปาอีกช่องหนึ่งนะฮะเพื่อปะปานั้นจะได้มาอยู่เป็นเพื่อนท่านผู้ชมอยู่กับแฟนๆรายการนานๆเนาะ คลิปนี้ก็รบกวนเวลาแฟนๆรายการค่อนข้างนานแล้วนะฮะก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราพบเจอกันใหม่ดูซิว่าปะปาจะประกาศรับซื้อเหรียญอะไรแล้วก็ จำหน่ายขายเหรียญอะไรออกไปนะฮะเดี๋ยวบางคลิปปะปาก็จะทำการไลฟ์ขายของนะฮะจะทำการทำคลิป ขายของ นานแล้วท่านผู้ชมก็ รู้สึกว่าน่าจะเป็น ระยะเร็วๆนี้ก็ลองติดตามดูนะปะปาจะมาลดราคาเหรียญนะฮะท่านผู้ชมมาลดราคาเหรียญขายเหรียญออกนะฮะ ก็คือเดือนหนึ่งอาจจะทำสักครั้งหนึ่งแต่ยังไม่เป็นเวลาที่แน่นอนเนาะเดี๋ยวยังไงติดตามช่องของปะปานะคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ สวัสดีครับ